วันนี้เราเอาเจ้าคันเขียวออกนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้พิกัดบ้านเจาะตึงที่ไหน อ่านี่ท่านผู้ชม ออกมาดูเลย
มาใกล้กว่าเดิมอีก พี่โคมาใกล้
ไหนชอบไหมนี่ ฮะ
หันมานี่
ชอบไหม
รถชนเหรอพี่ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
ชอบแต่รถวิบาก
ชอบดู ชอบดูนะ ไม่ชอบแมคโครบ่
ชอบแต่วิบากกับ
โอ้ชอบแต่วิบาก
กับบิ๊กไบค์กับเวฟร้อยสี่ไอ
เออ
เช็ค
เออ นี่ครับ เด็กทุกวันนี้ชอบแบบ อ่ะสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ
เอาเลยตักเนี่ยได้
อ๋อบาท
มันมันเป็นที่อันนี้มอละได้สุดเลย
บาทบาท กดปืนแล้วเจาะตรา อ๋อ ต่อ มะขาม การยกข้อก่อนนะครับ เราจะทำการขุดต้น ตอต้นมะขาม น่าจะเหนียวอยู่ ทำการลงมาขุด ตอมะขามก่อนนะครับ ตอมันก็ใหญ่อยู่ อ๋อ นู่นตอมะขามอ่ะ เออ ไกลห่างไกลจากต้นหน่อย ให้ดันมานี่เลย กัดอยู่กันห้อยบ่
กัดกลางกลางตะกี้ ขึ้นต้นขา
อ๋อ
เราโดนแต่เนื้อแม่ นี่คือแต่ไปรุนแต่ เอาโน่นแต่เบ
บาน ต้องตรัมมิล
ทำเนื้อเผ็ด
เบดิดบ่ เออเราจ้อหนอ
เลือดทำเนื้องอติดเลือดเบ
บาน
อ๋อ เขตนักอย่าให้อย่าให้มันนี่เด้อมันหลักเขต ไปไปดูก่อน ไอ้หลักนั้นเป็นหลักเขตไปดูก่อน
ไอ้รากนั้นเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอามัน
ไม่หรอ
เอ
ดูไอ้หลักหลักนั้นน่ะเป็นหลักเขต
อย่างอยู่ครับ เพราะว่าต้นเพิ่งตัด ได้ประมาณ สามเดือนนะครับ แต่รากยังเหนียวอยู่ โอ้ ทั้งแข็งทั้งเหนียวนะครับ โอ้ เหนียวจริง เนี่ยโคตรเหนียวเลยเนาะ โอ้ ดูไกลๆหน่อย ไอ้รากใหญ่ตัวนั้นเองยืดไปไกลๆหน่อยไปเอาไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะเออ รากมะขามน้ำเหนียว ลุงได้รับเทอมเตี้ยขึ้นบ่ <laughs> บาท มาเธอเธอโต โอ้เหนียวจริงเนี่ยบอม ดึงไม่ยอมขาดเลยเนาะ เออ เจอรากอะไรไม่เจอนะครับเจอรากมะขาม เหนียว ต้นมันขนาดนี้ ก็ เหนียวอยู่ครับ ขุดห่างจากต้นหน่อย นี่ขุดห่างจากลำต้นหน่อยบอม ขุดห่างจากลำต้นหน่อย สักเม็ดกว่าน่ะ ฝั่งนู้นก็ให้มัน ใหญ่ๆหน่อยเลย เอไปเจาะเอาแต่โลก